และนี่คือรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในประเทศจีนค่ะ
สะใภ้ไชน่า
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีไชน่าค่ะ วันนี้นะคะวินจะพาทุกคนมาดูรถยนต์ไฟฟ้า wuling mini EV เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในประเทศจีนค่ะ มาดูความน่ารักของน้องกันค่ะ ป้ายสีเขียวแบบนี้นะคะ นี่คือเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงรถไฟฟ้านะคะ ถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นป้ายสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ ก็คือความแตกต่างจะอยู่ตรงนี้ และรถไฟฟ้าก็จะอยู่ตรงนี้ ความเร็วของ wuling mini EV เนี่ยจะอยู่ที่ สูงสุดประมาณ 80 นะคะ และเร็วที่สุดก็คือประมาณ 100 นะคะ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์แล้วก็เพียงพอนะคะสำหรับการขับในเมืองแบบช้าๆ รถติดเนาะคือมันเป็นรถเพื่อนนะคะ <laughs> เพื่อนก็มีรถหลายคัน แต่ว่าคันนี้เนี่ยซื้อมาเพื่อที่จะแบบว่า เหมาะสำหรับการขับในเมืองแล้วก็ขับไปส่งลูกไปโรงเรียนอะไรเงี้ยนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะทุกคนนั่งได้ถึง 4 ที่นั่งด้วยกันค่ะ น่ารักมากเห็นไหมและรถอันนี้นะคะ เราสามารถล็อกอะไรได้นอกเหนือจากนั้นเราสามารถแบบนี้ได้ค่ะ เปิดแบบนี้อะ เปิดท้ายแบบนี้ได้ด้วยค่ะ นี่ก็คือท้ายรถทุกคน คือตอนนี้ ถ้าสมมุติว่าเราแบบไม่ได้ใส่ของอะไรใช่ไหม เราไม่ใส่ของอะไรเนี่ย เบาะด้านหลังเนี่ยนะคะ เราสามารถดันเข้าไปได้ แบบว่า จะว่าไงดึงเบาะแล้วก็ดัน <laughs> รถเขาเราจะไม่ได้ทำ เราสามารถดันเบาะเนี่ยนะคะ ที่นั่งด้านหลังเนี่ยให้มันเรียบ ไปแบบ เรียบได้ แล้วเราก็สามารถไว้ของได้เยอะมาก ซึ่งด้านในนะคะ รถตัวนี้มันค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ
นั่งได้สี่คนด้วย
ใช่ นั่งได้4คน แล้วแบบมันกว้างมาก มันจะให้แบบทุกคนดูด้านใน เดี๋ยวมาดูด้านในกันค่ะ แล้วสีนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมาก ที่ฮิตกันก็จะมีสีเขียวนะคะ เป็นเขียวแบบเขียวละมุนละมุนนะคะ มินิมอลนิดนึง แล้วก็สีชมพูนะ แล้วก็สีฟ้านะคะ นี่ทุกคนเข้ามาดูด้านในนะคะ โอ้ เพื่อนก็คือแบบตกแต่งด้วยความแบบผู้หญิงเนาะ ตรงนี้นะคะ คือแบบหน้าปัดของเขาเนี่ยมันมีความเป็นแบบวินเทจ แล้วก็มินิมอลด้วยนะคะ มีบลูทูธสามารถเปิดเพลงได้นะทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีแบบอันเนี้ยมีที่วาง และทุกคนคือพวงมาลัยอ่ะมันเหมาะสำหรับผู้หญิงเรามากที่แบบขับแล้วมันแบบดุกดิกดุกดิกแบบนี้ <laughs> มันน่ารักมากคือเบนจะใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากนะคะรุ่นนี้เพราะว่ามันแบบมันน่ารักจริงนะ บริเวณนี้นะคะ มันเป็นเหมือนแบบพลาสติกใช่ไหมทุกคน แต่ว่ามันเป็นพลาสติกที่มันน่ารักมากดูนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสีชมพูเห็นไหมมันเข้ากับรถมากๆเลย ตรงนี้ก็สามารถวางของได้ อันนี้คือเป็นการซื้อแบบมาวางเองนะคะ น่ารักมาก เราสามารถเปิดไฟฉุกเฉินได้ด้วยนะคะ คือแบบทุกอย่างเหมือนรถยนต์ปกติเลย แต่ว่าคันนี้นะคะใช้ไฟฟ้า 100%นะคะ ใช้ไฟฟ้า 100%มีแอร์แบ็กด้วยนะคะทุกคนนะเรื่องระบบความปลอดภัย ทีนี้เรามาปรับแบบปรับเบาะ มันน่าจะปรับได้อยู่นะเบาะสามารถปรับเอนเบาะแบบนี้ได้นะทุกคนคือแบบเนี่ย แล้วเบาะนิ่มมากไม่มีความกึกกักกึกกักดึกดักเลย คือมันดูแบบ มันดูดีอะ ส่วนการปรับเบาะหน้าหลังนะทุกคนก็จะมีเป็นแมนนวลตรงนี้นะคะ ใต้เบาะตรงนี้เนาะเนี่ยก็ปรับเลื่อนเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลย ตัวนี้นะคะเพื่อนมิมเนี่ยสามีสูงอยู่ที่ประมาณ 180 ถึงไหมเกอถึงเนาะ180อะ
อืม
180 ก็ยังนั่งได้ขับได้สบายเลย และสามารถนั่งข้างหลังได้ด้วยนะคะ มีนั่งได้ถึง 4 คน ไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากคำว่ามันน่ารักที่สุดนะ ดูความแบบว่าผู้หญิงคนจีนนะคะ เวลามีรถโอ้ยก็เกิดเราซื้อแบบนี้มาไว้ที่รถเราได้ไหมมันน่ารักจังเลยอะ
อืม
อ่ะที่นี่คือที่วางรถนะคะ แบบดู GPS ต่างๆเนาะ
เต็มเอ็นอันนี้คือ
อันนี้คือเราซื้อประมาณ เราขับได้ประมาณกี่กิโลเมตรนะ
ไม่ถึง200
ไม่ถึง 200กิโลเมตรเนาะ
ประมาณ 100 170
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะ การชาร์จหนึ่งครั้งใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมงนะทุกให้ดูกระปุกเกียร์นะทุกคน นี่คือเกียร์ใช่ไหม ปรับนี้ ปรับนี้ที่เราเปิดรถแล้วนะคะ ก็คือจะมีหน้าจอให้ตรงพวงมาลัยตรงนี้ทุกคน หน้าจอมันก็ดูมีความแบบว่ามินิมอลมากๆนะคะ แบบเล็กๆ น้อยๆนะคะ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะ ให้เราเลือก
ไปมา
นี่ทุกคนมีให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นแบบที่ติดบุหรี่นะคะ แล้วก็มี USB ตรงนี้ก็คือถือว่ามันแบบครบนะคะ มีแบบอะไรที่มันเป็นฟังก์ชันที่รถทั่วไปมีเนี่ย อันนี้ก็คือมีครบหมดเลย และนี่ก็คือเวลาที่เราขับนะคะทุกคน เราจะได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องเหมือนเสียงฝนตกซืดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เวลาที่ขับถ้าไม่ได้ขับเร็วมากเนี่ย ขับช้าๆเนี่ยนะคะ ก็จะค่อนข้างไม่มีเสียงอะไรเลยนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่รถที่เป็นเติมน้ำมันหรือว่าดีเซลนะคะ เป็นรถที่แบบแทบจะไม่มีเสียงทุกคนดู เวลาที่เราถอยหลังนะคะ จะมีสัญญาณเตือนแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ จากนี้นะคะ แผงด้านในนะคะ ทุกคนเราสามารถแบบว่าเป็นบลูทูธแล้วก็เปิดเพลงได้ปกติเลยค่ะ
เปิดเพลงไทยไหม
ใช่ เปิดเพลงไทยไหนลองเปิดเพลงไทยดิโอกู
ฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี
ลำโพงเขาจะเล็กมากทุกคน
แมวมาเจอกัน
ลำโพงน่าจะอยู่ด้านล่างนะคะ
ต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
ลำโพงน่าจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ เวลาที่เราถอยหลังนะทุกคนมีอันนี้ด้วย มีจออันนี้ด้วยนะคะ คือแบบ ให้ดูว่า แบบให้ดูระยะด้านหลังด้วยนะคะ
修得别把那个的。
<laughs>
好，现在要来开始抓。嗯，
มา
我记得，我记得，我记得。
เป็นไง เนี่ยลูกสวยไหม เห็นตัวเองแล้วสวยไหม <laughs> คือมิมพยายามไม่ให้น้องอะมองกล้องนะคะ ไม่ให้มองโทรศัพท์เลย เพราะว่าเราจะงดจอก่อน2 ขวบนะคะ อันนี้ก็คือแบบตั้งกล้องไว้ไกลมากนะทุกคนเนี้ยมิมพาทุกคนมาดูรถแหละที่สนิทสนิทกันนะคะ เขาออกรถมานะ แล้วก็เขาซื้อมาในราคาอยู่ที่ประมาณ 40,000 หยวนนะคะ ก็คือประมาณ 200,000 ซึ่งรุ่นเนี้ยมันสตาร์ทอยู่ที่แค่ประมาณแบบ 35,000 หยวนประมาณนี้ก็คือประมาณแสน 150,000 160,000ประมาณนี้นะทุกคน แต่คือแบบมันดีมากนะ คือมันใช้ความน่ารักได้เปลืองมากแล้วมันเหมาะกับผู้หญิงแบบเรานะคะ แต่เวลาเข้าไทยอ่ะบิมเห็นนะที่ไทยราคาน่าจะอยู่ที่ 300,000 ถึง 400,000 ภาษีแรงมากทุกคน ก็นะคะเป็นตัวเลือกหนึ่งเผื่อใครแบบว่าอยากได้รถยนต์ไฟฟ้านะคะ มันก็น่ารักดีแล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งด้วยนะ เร็วๆนี้บิมมีโอกาสได้ไปโชว์รูมมันก็จะดูนะคะ คือบีมไม่ได้มีพวกความรู้เรื่องรถอะไรเลยนะทุกคน แต่มารีวิวแล้วกันว่ามันน่ารักนะคะ แล้วก็เหมาะกับผู้หญิงเราบีมเป็นผู้หญิงที่บีมแบบว่าชอบมากชอบมากนะคะ อยากได้นะคะ แต่ที่บ้านบีมคือแบบเขาก็ไม่ได้ชอบรถคันเล็กๆนะเขาแบบอยากให้เราซื้อคันใหญ่ๆ เพราะว่าขับคันใหญ่ๆ มันจะปลอดภัยกว่าเวลาที่เราขับไปไกลๆนะคะ ลองดูลู่ทางไว้เผื่อแบบว่าซันซานโตแล้วอะไรเงี้ยไป พาซันซานไปเรียนขับไปส่งซันซานที่โรงเรียนก็น่าจะแบบว่าได้ซื้อรถไฟฟ้าคันเล็กๆนะคะ เอาไว้เจอกัน EP หน้านะคะ ทุกคนฝากกดติดตามไว้ด้วยสะใภ้-China นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทำไงลูก บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายจะมาจ้วดะบ๊ายบายทำยังไงบ๊ายบาย บ๊ายบาย นะบ๊ายบายบ๊ายบายกระตุกแขนหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย อัปเดตซานๆหน่อยแล้วกันนะคะ ตอนนี้น้องก็ประมาณ7 เดือนครึ่งนะคะ ก็นั่งเองได้นะคะ แล้วก็พยายามแบบกินทุกอย่างนะ <laughs> รีโมท ลูกบอล เสื้อแม่ผมแม่นะคะ กินทุกอย่างที่จับได้นะคะ แล้วก็พยายามเนี่ยเขาพยายามแบบว่าจับ รั้วจับโต๊ะจับเก้าอี้นะคะ ในการยืนขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบไม่ยอมนอนแล้ว ตอนนี้ก็คือตื่นมาก็คือจะนั่งอย่างเดียวเลยนะคะ ชาชาเลี้ยงง่ายโอ๊ย ชาชาเลี้ยงง่ายไหมคะ <laughs> ชาชาเลี้ยงง่ายไหมคะ บายบ๊ายบาย